สวัสดีครับ ช่อง อ๊าก เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 7 กรกฎาคม 2564 มีหลายคนคอมเมนต์มาถามเบี้ยยังชีพเดือนนี้จ่ายวันที่เท่าไหร่ วันนี้เลยมาบอกวิธีเช็ควันจ่ายว่าเช็คยังไงครับ และข้อ 2 บอกว่าเดือนกรกฎาคมจ่ายวันที่เท่าไหร่ไปเลยแบบสั้นๆนะครับ วิธีเช็ควันจ่ายครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะครับ ทางราชการกรมบัญชีกลางมีกำหนดการโอนทุกวันที่ 10 ของเดือนนะครับ หากวันที่ 10 เดือนใดเป็นวันหยุดราชการ ก็จะโอนวันทำการก่อนวันที่ 10 นี่คือหลักการนะครับ ข้อ 2 ครับ เดือนกรกฎาคมจ่ายวันที่เท่าไหร่ครับ เดือนกรกฎาคมก็จ่ายวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นะครับ เนื่องจากวันที่ 10 กรกฎาคมเป็นวันหยุด และเมื่อเช็ควันทำการก่อนวันที่ 10 แล้ว วันที่ 9 ก็เป็นวันทำการครับ ก็จ่ายวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ครับ สวัสดีครับ